สวัสดีครับ ผมชาติ เจริญทรัพย์นะครับ วันนี้พาพี่น้องมาดูรถเกี่ยวคูโบต้า DC 70G Plus นี่แกะมาได้ 2 ปีครับ เกี่ยวข้าวพันธุ์เม็ดมะขาม ซานไม่เคยเจอนะ พันธุ์ข้าวเม็ดมะขามครับ จะออกเหมือน ไม่รู้จะเปรี้ยวเหมือนเม็ดมะขามหรือเปล่า คูโบต้า DC 70G Plus cabin ก็ตู้แอร์เนาะ เป็นตู้แอร์นะ แต่ว่า cabin เดี๋ยวไปดูกัน โอ้ โอ้ <laughs> ไม่ได้ใส่บูทมาพี่น้อง ผ่านมาเจอข้างทาง จัดให้หน่อย ดูเขาเล่นโคลนตรงนี้หน่อย อุ้ม 1 ตันครับ VIP ตู้แอร์เย็นฉ่ำ เกี่ยวไร่ละ 550 บาท เครื่องยนต์ 4 สูบ Direct Injection ระบายความร้อนด้วยน้ำ 70G ก็ 69 พลังม้าครับ วัดรอบเครื่อง 2,700 รอบต่อนาที แท็กยางครับ อุ้ม 1 ตัน ตู้แอร์ก็ดีนะ จะได้ไม่โดนฝุ่นครับ ไร่ละ 550 บาท ข้าวพันธุ์เม็ดมะขาม เอ้ย ใช่ ใช่ พันธุ์เม็ดมะขาม หรือว่าพันธุ์มะขาม บาตรกว้างน่าจะ 2 เมตรครับนะ อุ้ม 1 ตัน จัดให้พี่น้องได้ชมกันครับ นายหน้า 50 บาทครับ 550 เหลือ 500 เชื้อเพลิงก็น่าจะไร่ละ 100 แล้วครับ หรืออาจจะไม่ถึง ไม่ได้วิ่งตามพี่น้อง ถ้าเอารองเท้าบูทมาจะวิ่งตามอยู่ โอ้ โรลเลอร์ข้างล่างนี่ห้าลูกครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็เครื่องเฟืองขับ แล้วก็บนโรลเลอร์อีกลูก รองรับ B20 ครับ แต่ส่วนใหญ่ก็ใช้ B7 นะครับ มีหนูไหม มีหนูนาไหมพี่น้อง โอ้ ฟาง เดี๋ยวเอากลับบ้านหน่อย แต่ว่าคูโบต้าเนี่ย ฟางเขาจะออกเป็นแถวดีครับนะ ทำให้ง่ายต่อการอัด ข้าวพันธุ์เบาเม็ดมะขาม โอ้ วิ่งกระฉูดเหมือนกันนะ น้ำหนักก็อยู่ประมาณ 3 ตัน ประมาณ 3 ตันครึ่งครับนะ ตู้แอร์ แต่ดูแล้วเกี่ยวก็จะ ถ้าเทียบกับรถใหญ่นะ รถอู่ก็จะใหญ่ ที่ผมรีวิวให้พี่น้องได้ชมกัน ไอ้นั้นปากกว้าง 3 เมตร วิ่งยังกับพายุ โอ้ ปั่นเฟืองมอเตอร์ขับ ตู้แอร์ก็ติดฟิล์มอย่างเปรี้ยครับ ก็ น่าจะ ไม่เปลืองเชื้อเพลิงครับ ไร่ไม่ถึง100หรอกดูไป 550ก็จะเหลือน่าจะเหลือไร่ละ400ครับนะ400หรือ350อ๋อ <laughs> เดี๋ยวจะขึ้นคันนามาพี่น้อง แล้วก็จะบุกต่อ ปากกว้างไม่น่าถึง2 เมตร อ๋อ ขึ้นคันนาแล้วครับ ผ่านมาเจอจัดให้พี่น้องได้ชมกันนะครับ เชื้อเพลิงแบกได้85 ลิตรครับ กระบอกลูกสูบนี่ 2,434 ซีซี โอ้ โอ้ตรงนี้มีน้ำไหมน้อง เดี๋ยวไปดูใกล้ๆดีกว่าตรงนี้ผมชอบรีวิวที่มีโคลนมีน้ำครับ โอ้แท็ก ไอ้แท็กยางนี่ก็เปลี่ยนอย่างเดียวนะครับ ถ้าขาดฉีกก็ ต่อไม่ได้ โอ้ โน่นครับอยู่มุมโน้น วันหนึ่งก็น่าจะเกี่ยวได้ประมาณสัก20 ไร่น่าจะได้นะ ถ้าตื่นแต่เช้าหน่อย20 ไร่นี่น่าจะได้ถ้าข้าวงามๆ ก็ วันหนึ่ง ก็ได้หลายตังค์เหมือนกันเกี่ยว ฤดูกาลหนึ่งก็ได้ประมาณ500นะครับ500ถึง 1,000แล้วแต่ลูกค้ามีเยอะไหม หรือว่าญาติพี่น้อง เห็นบอกว่าแกมี2 คันครับเนี่ย2 คันก็ได้เป็นพันไร่นะ พันไร่ก็จะได้ปีหนึ่งก็ บวกลบคูณหาร550ก็550,000ในหน้าไป50,000ค่าเชื้อเพลิงก็เป็นแสนกันนะ ก็เหลืออยู่ประมาณ 3-4 แสนครับ อ้าว จวดดีครับจวดดี เห็นแต่เล็กๆนี่ ดูฟางออกครับ ข้าวน่าจะ ข้าวพันเม็ดมะขามนี่น่าจะ กิโลละ10 บาทครับนะ10-11 บาทข้าวพันเบา น้ำคลุกคลิกนี่กำลังพอดีเลย แบก1 ตันครับ <laughs> แถวนี้จะรถเล็กจะโซนอำเภอบ้านกรวดนะครับ บุรีรัมย์ก็จะใช้รถเล็ก รถใหญ่ไม่ได้ก็จะจม เอ๊ท่อไอเสียอยู่ตรงไหนนี่ควันไม่มีเลยครับ เผาไหม้ดีมาก ก็ไร่หนึ่งก็ใช้เวลาประมาณ 20 นาทีมั้งพี่น้องแล้วแต่สถานการณ์ครับ แต่ว่าข้าวดกมาก ข้าวพันมะขามนี่เหมือนมะขามเลยไม่แน่ใจว่าเปรี้ยวไหม นายหน้านั่งเฝ้าอยู่ครับคุณตา อ๋อ ก็เร็วดีเหมือนกันครับ ไปเรื่อยๆ DC 70G Plus Kubota จัดให้ครับ สนใจดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck ผ่านมาเจอต้องจัดให้หน่อย ส่วนค่าตัวไม่แน่ใจครับสอบถามได้ ปัจจุบันก็มี108นะ หรือว่าตัวใหญ่ครับนะ แต่ถ้าเทียบกับรถปูก็คนละอย่างนะ เรียกว่า เลดทั้งคันวิ่งเหมือนพายุ ไม่มีแดดแต่ว่าอากาศร้อนมากครับพี่น้อง อบอ้าวครับ โลกเปลี่ยนไปเยอะ หนูนาก็จะหายาก เดี๋ยวนี้จะ หนูนี่ต้องซื้อกินนะต้องเลี้ยงนะ ต้องซื้อกินครับหนูนี่ หนูนี่เข้าเมืองหมดหรือว่าหนูนาครับนะ โลละ 200-300 เอา จบด้วย kubota dc-70g plus cabin รองรับ B20 ครับ เครื่องสี่สูบไดเรก ตัวนี้น่าจะไม่มีโบครับ VIP อุ้มตัน 1 ตันนะครับ ถ้าเป็น 108 นี่อุ้มเกือบตันครึ่งนะ เวลาเต็มก็จะมีเสียงออดครับนะ จะเสียงเตือน จะดังแต๊ดแต๊ดแต๊ดนะครับ ก็รู้ว่าเต็มแล้ว เดี๋ยวเก็บตกครับ เก็บตกวิ่งนี้ เพื่อจะเจอหนู เดี๋ยวผมจะไล่จับหนูครับ โอ้ หลอดไฟ LED นี่แต่งเอาเองครับ รอบคันเลย สไตล์คูโบต้าครับ เล็กพริกขี้หนู ไร่ละ 550 ก็เท่าๆ กับรถคันใหญ่แล้วครับนะ เพียงแต่เขาจะ อาจจะวัดเหวี่ยงแล้วคันใหญ่จะเร็วกว่านะครับ แต่ผลงานการเกี่ยวดีมากครับนะ ผมดูแล้วก็สูญเสียน้อยมาก นี่ฟางออกเป็นแถว อ่ะ เวลาหมด หมดเวลาพี่น้อง สนใจก็คูโบต้าใกล้บ้านท่าน เยอะแยะไปหมดครับ เอ๊ะ 2 ปีมาได้ทะเบียนแล้วเนี่ย ได้ทะเบียนมาเรียบร้อยแล้วครับ 1 เดือน เกี่ยวเดือนหนึ่งก็หมดแล้วครับนะ เดี๋ยวเกี่ยวพฤศจิกา แล้วก็ต้นธันวานะ ต้นพฤศจิกาถึงต้นธันวาก็จบแล้ว ประมาณวันที่ 5 5 6 7 ประมาณ 10 พฤศจิกานี่ก็เกี่ยวกันวุ่นวายไปหมดครับนะ ว้าวุ่นกันไปหมดพี่น้อง เดี๋ยวชาติ เจริญทรัพย์ก็จะวิ่งตามนะครับ ตรงนี้ก็วิ่งสบายมากครับพี่น้อง อ่ะ ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ